ถ้าการกรี๊ดนะครับมันทำให้คุณหายแน่นอกหายจุกอกได้ก็ลองกรี๊ดดูสิครับ เพราะว่าการกรี๊ดนะครับถือว่าเป็นการช่วยให้คลายเครียดแล้วก็เป็นการบำบัดได้ด้วยครับ การกรีดร้องครับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการบำบัดความเครียดนะฮะมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พัฒนาโดยอาร์เธอร์ยานอฟครับผมเขาเชื่อว่าการที่คนเราต้องอดทนอดกลั้นเก็บความเจ็บปวดชอกช้ำในอดีตไว้ในจิตใจเนี่ยแล้วก็ไม่แสดงออกให้ใครรู้นั้นเป็นตัวการของความเครียด ยานอฟครับจึงสนับสนุนนะฮะผู้ที่มีความเครียดทั้งหลายครับได้ย้อนกลับไปหาความเจ็บปวดในอดีตแล้วก็จัดการมันให้สิ้นด้วยการกรีดร้องออกมาครับซึ่งผู้ป่วยที่มีชื่อเสียงของเขาคือจอห์นเลนนอนแล้วก็โยโกโอโนนี่เองนะฮะมาจากวง The Beatles นี่เองยานอฟกล่าวว่าครับนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจิตวิทยาครับที่มีการเข้าถึงความรู้สึกในอดีตที่ถูกเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดเพื่อช่วยลดความทุกข์ทรมานของมนุษย์ โดยพื้นฐานแล้วครับนี่เป็นศาสตร์แรกของจิตบำบัดด้วยซ้ำ เพราะหากย้อนไปถึงมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ครับคุณคิดว่ามนุษย์ยุคนั้นจะมีเครื่องมืออะไรที่ทันสมัยในการคลายเครียดครับสิ่งที่ยุคหินสามารถทำได้นะครับเพื่อที่จะคลายเครียดคือการกรีดร้องออกมาให้ดังมากๆหรืออาจจะตั้งใจให้เสียงนั้นกระแทกเข้ากับหินก็เป็นได้ครับผลสำรวจของ Washington Post นะครับได้สุ่มเลือกผู้ใหญ่จำนวน หนึ่งพัน คนมาร่วมทำแบบสำรวจนะครับพบว่ามีแฟนกีฬาจำนวน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่บอกว่าเขามักจะตะโกนใส่ทีวีเมื่อดูกีฬานะฮะผู้ทำสำรวจนะครับยังบอกอีกว่าการตะโกนใส่ทีวีอาจจะดูไร้สาระนะฮะแต่ในเวลานั้นมันไม่สาระเลยครับมันทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นซึ่งผมก็ยอมรับนะฮะผมก็ยังเป็นเลยครับเวลาดูบอลนะฮะเชียร์ทีมรักของตัวเองเนี่ยต้องแบบเอ้าเอ้ากันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีผลการสำรวจนะครับยังบอกว่าผู้หญิงมีปฏิกิริยาตะโกนใส่ทีวีเป็นบางครั้งมากกว่าผู้ชายนะฮะในสัดส่วน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมส่วนผู้ชายก็ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะและการกรีดร้องครับก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เหมือนกับการร้องไห้หรือหัวเราะนั่นแหละครับเพราะว่าสามารถทำให้เกิดความสงบได้ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเศร้าหรือช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็การตะโกนนะครับจึงช่วยให้เราคลายความโกรธและความขุ่นมัวในใจได้ชั่วคราวครับดอกเตอร์ปีเตอร์คาร์โฟล่านะครับก็บอกว่าการตะโกนนะฮะอาจทำให้สารเอนโดฟินในร่างกายสูงขึ้นตามธรรมชาติทำให้ผู้ที่ได้ตะโกนออกมาครับรู้สึกสงบลงคล้ายกับการหลั่งสารเอนโดฟินในนักกีฬานะครับพวกเขาได้ผลลัพธ์เดียวกันแต่ในลักษณะที่ต่างออกไปและจอห์นนอร์ครอสนะครับบอกว่าการกรี๊ดครับคล้ายกับการยกฝาหม้อต้มน้ำก่อนที่มันจะเดือดการส่งเสียงตะโกนให้กับความเจ็บปวดนั้นมีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังจะระเบิด ที่อาจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างเปลี่ยนไปนะฮะ การระบายไอน้ำออกมาเล็กน้อยครับ จะทำให้คุณใจเย็นลง แล้วก็ทำให้คุณไม่ทำอะไรที่เกิดความรุนแรง แล้วก็ถึงขั้นแตกหักกับคนรอบข้างได้ครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับ แม้ว่าการกรีดร้องเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกดี แต่บางครั้งครับเสียงกรีดร้องของคุณอาจส่งผลเสียต่อคนอื่นที่ได้ยินครับ จากการวิจัยนะฮะแสดงให้เห็นว่าเสียงกรีดร้องของมนุษย์ทำให้คนฟังรอบข้างนะครับเกิดตอบสนองความกลัวที่อยู่ลึกลงไปในจิตใจ หากคุณเคยได้ยินเสียงกรีดร้องมาตั้งแต่ไกลๆนะฮะโดยไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยเป็นคุณคุณจะรู้สึกกลัวไหมล่ะครับดังนั้นครับถ้าคุณจะกรีดร้องนะฮะต้องสังเกตดีๆดูสถานการณ์รอบข้างดีๆนะครับไม่อย่างนั้นครับอาจจะทำให้คนรอบข้างคุณเนี่ยโทรแจ้งตำรวจหรือออกมาดูคุณก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าให้ชัวร์นะฮะนี่เลยครับกรีดใส่หมอนหรือไปหาสิ่งที่เรียกว่า The Scream Box ครับมันคือกล่องโฟมที่ดูดซับคลื่นเสียงและลดเสียงรบกวนได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและแน่นอนนะฮะว่าอย่าไปกรีดร้องใส่ใครคนอื่นเขานะครับไม่อย่างนั้นคุณอาจจะโดนจับและเจ็บตัวก็เป็นได้ครับก็ถือว่านะฮะใครที่กำลังรู้สึกแน่นอกจุกอกอยู่เห็นอะไรที่รู้สึกขัดหูขัดตานะฮะอยากจะกรี๊ดออกมานะครับก็กรี๊ดออกมาเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa9 Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ